บริษัท ไอออน Automobile Manufacturing ประเทศไทย ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะระดับโลกสัญชาติจีน เปิดโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแห่งแรก นอกประเทศจีน ณ นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ จังหวัดระยอง บนพื้นที่ แปดหมื่นห้าพัน ตารางเมตร มีความพร้อมด้วยเทคโนโลยีการผลิตมาตรฐานระดับโลก ผลักดันประเทศไทยให้ก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งผลิตและจำหน่ายในประเทศ รวมถึงส่งออกไปยังประเทศที่ใช้รถยนต์พวงมาลัยขวาทั่วโลก ในการเปิดตัวโรงงานครั้งนี้ยังได้นำเสนอรถยนต์ไฟฟ้า Aion V Generation ที่ สอง อย่างเป็นทางการครั้งแรกของโลก และมอบรถยนต์ไฟฟ้าจำนวน สอง คันให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน และวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีสำหรับใช้ในการศึกษาและเรียนรู้ของนิสิตนักศึกษา รวมถึงบุคลากรที่เกี่ยวข้อง รวมถึงพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนด้านรถยนต์ไฟฟ้าอีกด้วย Volvo Car ประเทศไทยประกาศพร้อมจำหน่าย Volvo อี ซี สี่สิบ และ อี เอ็กซ์ สี่สิบ รถไฟฟ้าเจเนเรชันล่าสุด ซึ่งได้รับการเปลี่ยนชื่อจากรุ่นเดิม ได้แก่ Volvo ซี สี่สิบ Recharge และ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge เพื่อสร้างความชัดเจนให้กลุ่มผลิตภัณฑ์รถยนต์ไฟฟ้าจาก Volvo นอกจากนี้ Volvo ยังได้ยุติการใช้คำว่า Recharge ในชื่อผลิตภัณฑ์จากทุกรุ่น รวมถึงรถ Plug-in Hybrid พร้อมเปิดตัวรุ่นพิเศษ Black Edition พร้อมการออกแบบโทนสีภายนอกและภายในด้วยสีดำและมีสีใหม่ได้แก่สีแซนดูน ที่ตัดกับโครงหลังคาสีดำของตัวรถอย่างลงตัว สำหรับราคาจำหน่าย Volvo อี ซี สี่สิบ Ultra Twin Motor Black Edition อยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท และ Volvo อี เอ็กซ์ สี่สิบ Ultra Twin Motor Black Edition อยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทครับ บริษัท ซี เค อาร์ Intelligent Technology ประเทศไทยจำกัดเปิดตัวแบรนด์ Zeekr อย่างเป็นทางการในประเทศไทย พร้อมเข้ามาเติมเต็ม segment Premium Luxury ด้วยรถ Zeekr X เอส ยู วี หรูหราขนาดกระทัดรัด สามารถทำระยะทางวิ่งสูงสุดถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ด้วยการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับเคลื่อนอัจฉริยะระหว่าง สอง ล้อและ สี่ ล้อ ระบบความปลอดภัยขั้นสุด ด้วยกล้องความละเอียดสูง ห้า ตัว และเรดาร์อัลตราโซนิก สิบสอง ตัว Zeekr X มาทำตลาดในไทยทั้งหมด สอง รุ่น ได้แก่รุ่น Standard มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Flagship มอเตอร์คู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคา หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท